เอา สวัสดีพี่น้องครับผมวันนี้เรา มาลากรถเกี่ยวฮะ เดี๋ยวได้ทีมงาน เพื่อนๆนะเพื่อนๆ ไปชงไปชง โอ้ พระเอกครับผมพระเอกมาแล้ว เออ
ไปไหนเนี่ยเสีย
ฮะ
ไปไหนโกนเนี่ย
ลงไปเลยลงไปเลย แหม น้องเพชรก็มาครับผม เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้สวัสดีครับผม โอ้โห
เสียเท่าแก่เท่าแก่
ฮะเท่าแก่นะ
เท่าแก่เท่าแก่
โอ้โหนี่เท่าแก่ใหญ่มาด้วยครับผม
นี่
เออ
บนนะเราอะ
เออ
เราลงล่างไม่ได้นะ
อืมนี่นี่ตั้งลำนี่เลย ตั้งลำฝั่งนี้นานี้
อ๋อลำข้างบนนา
เออ
ตอนนี้มาได้อยู่ เกี่ยวไม่ได้จ้ารถใหญ่อันตราย
<laughs> วันนี้หมีมาเองนะหมีเอาคันใหม่มาเลย โอ้ขอบคุณหลายๆ พี่คิด ดูดินด้วยดินดินฝั่งโน้นมันจะนุ่มๆหน่อย แต่ว่าน่าจะตั้งลำตัวนี้ได้ เออ ไปชงไปชงครับผม จากสิทธิ์เจริญคันใหม่มาเลย สลิง สลิงอยู่นี่สลิงอยู่นี่ ตั้งลำเลย โอ้ เฮ้ยอย่าไปทางโน้นนะ อ้าว เรียบร้อยคลองแล้วฮะ
หนีดิ้นไม่ได้นะ
ฮะ อย่าดิ้นนะหมี
รู้รู้รู้สึกได้เลยเสี่ย
ฮะ รู้สึกได้เลยใช่ไหมเฮ้ยลงเกี่ยวหน่อยสิเนี่ย ฮะ ไรละพัน
ลายสองพันก็
<laughs> อืมกี่ได้อยู่นี่ เพิ่งเสร็จเหรอ
เสร็จครับ
อ๋อ
เนี่ยวันนี้แบบวันนี้ไป
อืม
ไปฟันกับเพื่อนมาครับ
โอ้ยนี่เพิ่งได้รอบเดียวเองเนี่ยโอ้ยนี่ เดี๋ยวให้เพชรเพชรมาขับคันนี้หน่อย ฮะ โอ้ย
ตรงนี้มาเสีย
อ้าวนี่นี่อ่ะอันนี้ถ่ายแล้ว
อ๋อ
ถ่ายแล้ว
อันนี้ทีมงานเราครับ นี่ครับมาดึงรถให้เสี่ยนุ้ย
แต่ข้างล่างแข็งนะ
นี่ครับเสี่ยนุ้ยครับนี่ โอ้โหครับนี่ครับ นี่ครับเสี่ยนุ้ยครับนู่นครับเสี่ยนุ้ย นี่ครับจานคิดครับจานคิดขึ้นไปศึกษาครับแล้วขับขับให้เสี่ยนุ้ยครับ พอพอหมีพอ ถอยหลังถอยหลังหน่อย สลิง สลิง มีปะ พอพอพอหมี ไปไป ไปไป เบา โอ้โห คือแล้วครับ เอ๊ คือแล้วครับผมเอ๊
ฝากติดตาม TikTok ด้วยครับ คืนแล้ว
เสร็จสิ้นภารกิจ คือแล้วครับ จบที่เราเบาที่สุด
เฮ้ย
ไอ้นั่นเขาลูดมั้ง
เฮ้ยแล้วเขาเหยียบโซ่หมาวน่ะ เฮ้ย สลิงนะ อ๋อแต่ว่าจะติดเนี่ยนะ
โอ้โห
สลิงนะสลิง
เสี่ยนุ้ยขับเองเลยครับ
อ๋อเขาเหยียบได้เตี้ยไม่เป็นไรเขาเป็นแท็กยาง
เอ๊เสี่ยนุ้ยมาแล้วครับเสี่ยนุ้ย
ว่าอยู่แล้วล่ะอยู่วะ เฮ้ย
แม่ เป็นไงครับแม่
ว่าเราว่าเราโดนว่ะ
โอ้โห
เดินออกมาขึ้นนู่นเลยนี่ว่ะ นั่นมันหนวดหนวดหนวดตรงนี่ว่ะ
เอื้อม
โอ้โหทีมงาน ลูกหลานป่าชงนะฮะต้องขอบคุณเป็นอย่างสูง ถ้าไม่ได้เขานี่เราไม่ขึ้นแน่นอนครับ ดิ ลากดิบกันมาเลยครับผมนี่กี่เม็ดเนี่ยฮะ เกือบร้อยเมตร
ร้อยเมตร
เกือบร้อยเมตรนะฮะ
เรียนรถถอย
อืม
หวังเหยียบสลิงเดี๋ยวยางแตก
โอ้โหเออ
ฮะ
ไป มาไม่ได้กินข้าวเลยนะ โอ้โหร้านค้าที่ไหนเปิดทีนี้ฮะ
ไม่เป็นไรเตีย
ฮะ
มาด้วยใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาน้ำไปกินหน่อย
นี่
หรืออะไรมาข้างหลัง ฮะ โอ้
เสียทิ้งเสีย ทิ้งฝาครอบ
โอ้ย
สละฝาครอบอยู่นี่รู้เนี่ย
สละฝาครอบเลยพุ่งมาเลยไหม
อุ้ม
กลัวจะติดอีก
บี้หน่อยนึง
อืม
ดูมันบี้อยู่แล้วก็ไม่รู้นะ
อืมวีแล้ววีแล้ว อืม
อันนี้ของใคร อันนี้ของเขาไม่ของเขา
เอา ไปแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ พากันด้วยใจครับผม ขอบคุณทีมงาน ปลายชงครับผมปลายชงนะครับ จากอยุธยา นะครับ